อย.เตือนขนมไข่ขี้ผึ้งอันตรายไม่ควรกินเด็ดขาด ส่วนคนไลฟ์ขายก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิช รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวถึงประเด็น การจำหน่ายขนมไข่ขี้ผึ้งค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งเป็นขนมที่นำเข้าจากประเทศจีน โดยไม่มีการขออนุญาตจาก อย.ถือเป็นการนำเข้าอาหารโดยผิดกฎหมาย ขณะเดียวกันตอนนี้ อย.ก็ได้ออกหนังสือไปยังทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ เพื่อนำสินค้าดังกล่าวออกจากการจำหน่ายค่ะ ซึ่งหากแพลตฟอร์มใดไม่ดำเนินการนำสินค้าออก ก็จะมีความผิดตามพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ก็คือการจำหน่ายอาหารที่มีการแสดงฉลากไม่ถูกต้องมีโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ ส่วนกรณีไลฟ์สดขายขนมไข่ขี้ผึ้งในแพลตฟอร์มต่างๆ ผู้ขายก็จะมีความผิดด้วยค่ะ ในฐานการจำหน่ายสินค้าที่ไม่มีฉลาก อย.เพราะว่าสินค้าไม่มีฉลากภาษาไทย และไม่มีเครื่องหมาย อย.เท่ากับว่าผู้บริโภคเนี่ยจะไม่ทราบถึงกระบวนการผลิตนะคะ ว่ามีคุณภาพถูกสุขลักษณะหรือไม่ ดังนั้นผู้บริโภคไม่ควรที่จะรับประทานเด็ดขาดเลยนะคะ